สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความเชื่อที่เอ่อน่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับคนที่เกิดวันเสาร์กันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาเปรียบเทียบไว้ค่อนข้างเอ่อส่งพลังเลยนะฮะ ว่าเหมือนเป็นวิญญาณนักรบเงา
อือหือ
ที่แบบมารับภาระแห่งโลก อะไรทำนองนั้น เพราะมีแรงกรรมอันหนักหน่วงติดตัวมา
ค่ะ ก็คือตามความเชื่อโบราณหรือในทางโหราศาสตร์บางสาย เขาจะผูกเรื่องนี้กับดาวเสาร์หรือพระเสาร์นะคะ
ครับ ดาวเสาร์นี่เอง
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นดาวที่เอ่อเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของกรรม เรื่องภาระหน้าที่ บททดสอบในชีวิตอะไรแบบนี้
งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันดูใช่ไหมครับว่า ลักษณะนิสัย ดวงชะตา จุดเด่นจุดด้อย หรือแม้แต่พลังพิเศษที่เขาว่าซ่อนอยู่นี่มันเป็นยังไงกันแน่
ใช่เลยค่ะ คือแนวคิดหลักๆ ที่เจอในข้อมูลก็จะพูดถึงการเกิดมาพร้อมพันธกิจบางอย่าง อาจจะเพื่อเออชดใช้กรรมเก่า หรือว่าต้องแบกรับภาระหนักๆไว้
โหฟังดูไม่ง่ายเลยนะครับ การเชื่อมโยงกับเรื่องกรรมโดยตรงแบบนี้ งั้นถ้าดูที่มาที่ไปล่ะครับ เขาอธิบายจุดเริ่มต้นของคนวันเสาร์ว่าอย่างไรบ้างครับ
ตามข้อมูลที่ได้มานะคะ เขาบอกว่าเป็นเหมือนดวงจิตเก่าแก่ที่เคยสะสมกรรมหนักๆมาก่อน
ดวงจิตเก่าเลยเหรอครับ
ค่ะ บางตำนานก็เล่าไปถึงขั้นว่าเป็นนักรบของเทพแห่งกาลเวลา ที่แบบอาสาลงมาเกิดเพื่อใช้กรรมแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วย
อ๋อ มีมุมช่วยเหลือคนอื่นด้วย
ค่ะ แต่แกนหลักๆก็คือชีวิตมักจะเจอเรื่องท้าทาย บททดสอบเยอะหน่อย เพื่อขัดเกลาจิตวิญญาณตัวเอง ประมาณว่าไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
เข้าใจครับ แล้วภาระหรือบททดสอบที่ว่าเนี่ย มันสะท้อนออกมาเป็นลักษณะนิสัยที่เราพอจะสังเกตได้ ยังไงบ้างครับ ดูท่าทางจะเป็นคนซับซ้อนน่าดู
ใช่ค่ะ คือข้อมูลบรรยายบุคลิกไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่ามักจะดูสุขุมลึกลับ แล้วก็เอ่อมีความน่าเกรงขาม
อืม อืม
เหมือนกับว่ามีอะไรในใจตลอดเวลากำลังครุ่นคิดอะไรลึกๆอยู่
แล้วความคิดเหรอครับ เป็นคนคิดมากคิดเยอะหรือเปล่า
เออจริงจังแล้วก็มองการไกลค่ะ ไม่ค่อยทำอะไรฉาบฉวย
แล้วด้านจิตใจล่ะครับ ภายนอกดูสุขุมเยือกเย็น แล้วข้างในเป็นไง
ข้างในจริงๆ แกร่งมากนะคะ แล้วก็เยือกเย็นแต่มีมุมที่น่าสนใจคือ ถ้าไว้ใจใครแล้วเนี่ยจะซื่อสัตย์สุดหัวใจเลย
อ๋อ จริงจังเรื่องความสัมพันธ์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ชนิดที่ว่าภักดีมากๆ ยอมตายแทนได้อะไรทำนองนั้นเลย แต่การแสดงออกอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
นั่นสิครับ ผมเห็นข้อมูลพูดถึงเรื่องการทำงาน ว่าขยัน อึด ทนมาก ไม่กลัวเหนื่อยๆ
ค่ะ มุ่งมั่นสุด
แต่พอเป็นเรื่องความรัก กลับบอกว่ารักคนยาก แสดงออกไม่เก่ง มันดูขัดขัดกันไหมครับ หรือว่ามันมีเหตุผลเบื้องหลัง
ก็อาจจะมองได้ว่าความจริงจัง ความสุขุมของเขานะคะ มันครอบคลุมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วย เลยไม่เปิดใจง่าย
อ๋อ เข้าใจได้ครับ
ๆ แต่พอเปิดใจแล้วก็คือทุ่มเทเต็มที่เหมือนกัน อีกประเด็นที่สำคัญนะคะ คือข้อมูลชี้ว่าคนวันเสาร์เนี่ยมีพลังภายในสูง
พลังภายใน
ค่ะ มีสัญชาตญาณหรือบางทีก็เรียกว่ามีญาณหยั่งรู้ลึกๆ อาจจะเพราะต้องคิดเยอะผ่านประสบการณ์ซับซ้อนมามาก เลยเหมือนมีเซนส์พิเศษ
น่าสนใจครับ พอพูดถึงประสบการณ์ชีวิต ดวงชะตาตามความเชื่อนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จุดแข็งที่เด่นมากๆ ที่ข้อมูลเน้นย้ำเลยคือเรื่องความอดทน
ใช่เลยครับ อันนี้เด่นสุด
เหมือนกับว่าอดทนที่สุดในบรรดาคนทั้ง เจ็ด วันเลย
ๆ ถูกต้องครับ ความอดทนเหมือนเป็นเกราะทำให้ผ่านเรื่องร้ายๆหรือใหญ่ไปได้ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ พอผ่านไปได้แล้วเนี่ย เขามักจะได้ปัญญา หรือเข้าถึงสัจธรรม เป็นเหมือนรางวัลตอบแทน
อืม ไม่ใช่แค่รอด แต่ได้บทเรียน
ครับ ซึ่งมันมีค่ามากกว่าทรัพย์สินอีก และบ่อยครั้งก็จะกลายเป็นที่พึ่งทางใจให้คนรอบข้างได้ด้วย
แต่ในอีกด้านหนึ่งข้อมูลก็พูดถึงความยากลำบากชัดเจนเหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องต้องดิ้นรนสู้ชีวิตรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนแบกโลกไว้คนเดียว
อันนั้นก็คือบทเรียนสำคัญที่ข้อมูลชี้ให้เห็นเหมือนกันครับ คือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางภาระที่ไม่จำเป็นลงบ้าง
ค่ะ การปล่อยวาง ค่ะ แล้วก็ฝึกเรื่องเมตตา การให้อภัย แล้วที่สำคัญมากๆ คือ เปลี่ยนความเจ็บปวด ความขุ่นมัวในใจ ให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนไปข้างหน้า ดีกว่าจมอยู่กับมัน
อืม นอกจากความอดทนแล้วเนี่ย ข้อมูลยังพูดถึงพลังลึกลับ หรือที่เรียกว่าออร่าเงา ที่สัมผัสได้ อันนี้มันคืออะไรครับ
คะเออมันเป็นการเปรียบเปรยถึงพลังงานบางอย่างที่อาจจะดูสุขุมสุขุมลึกลับๆ แต่แฝงไว้ด้วยอำนาจบางอย่างอะค่ะ
อ๋อ ไม่ได้เห็นเป็นเงาจริง
ไม่ใช่ค่ะ อาจจะหมายถึงความสามารถในการหยั่งรู้ใจคน มีลางสังหรณ์แม่น หรือถ้าได้ฝึกฝนจิตใจดีๆ เนี่ย ก็อาจจะพัฒนาไปเป็นผู้ปฏิบัติธรรม หรือคนที่ให้คำแนะนำทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งได้เลย
ๆ โอ้โห มีศักยภาพด้านนี้ด้วย ถ้าอย่างนั้นตามความเชื่อนี้ เขามีแนวทางช่วยเสริมพลัง หรือบรรเทาความหนักของชีวิตยังไงบ้างครับ
หลักๆ ก็เน้นเรื่องการสร้างเกราะคุ้มครองกับการเสริมพลังบวกนะคะ อย่างแรกที่แนะนำคือ บูชาพระเสาร์หรือพระพุทธรูปปางนาคปรก
ปางนาคปรก
ใช่ค่ะ ที่พญานาคแผ่พังพานปกป้องพระพุทธเจ้า เชื่อว่าจะช่วยคุ้มครองปกป้องจากอันตราย แล้วก็บรรเทากรรมหนักได้
แล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับ สีหรือของมงคล
ก็จะแนะนำเป็นสีโทนเข้มๆค่ะ เช่น ดำ ม่วง เทา น้ำเงินเข้ม หรือถ้าเป็นของเสริมพลัง ก็อาจจะเป็นพวกหิน เช่น ทัวมาลีนสีดำ หรือหยก หรือพระเครื่องที่เน้นพุทธคุณด้านคุ้มครองค่ะ
ครับ แล้วก็มีเรื่องวันมงคลที่ควรทำบุญทำความดี คือวันพฤหัสบดีกับวันอังคาร
ค่ะ แล้วก็มีข้อควรระวังสำคัญมากๆ คืออย่าไปจมอยู่กับความคิดว่าชีวิตเราต้องลำบากตลอดไป ต้องสู้ตลอดไป
คือให้เชื่อมั่นในศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงได้
ประมาณนั้นค่ะ คือต้องสู้แต่ก็ต้องรู้จักปล่อยวางและมองบวกด้วย
ถ้าให้สรุปภาพรวมจากเนื้อหาที่เราคุยกันทั้งหมดนี้ คนเกิดวันเสาร์ตามความเชื่อนี้ก็เหมือนถูกกำหนดมาให้เจอโจทย์ยากจริง ๆ นะครับ แต่ก็มาพร้อมกับเครื่องมือสำคัญ คือความอดทน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนกรรมเป็นปัญญา เปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นพลังได้ แม้จะล้มลุกคลุกคลานบ้าง แต่สุดท้ายก็ลุกขึ้นมายืนอย่างแข็งแกร่งเสมอ
ค่ะ ภาพรวมเป็นแบบนั้นเลย และมีประเด็นที่น่าสนใจให้เราคิดต่อยอดจากเนื้อหานี้นะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
คือถ้าเรามองในแง่ศักยภาพด้านความอดทน พลังภายในที่ข้อมูลพูดถึงเยอะมาก ลองคิดดูเล่น ๆ ว่า พลังที่มันอาจจะยังซ่อนอยู่ หรือยังไม่ได้ถูกดึงออกมาใช้หรือบ่มเพาะอย่างเต็มที่เนี่ย มันจะมีมากขนาดไหน
อืม น่าคิดครับ
แล้วถ้าพลังนั้นถูกค้นพบ ถูกนำมาใช้ มันจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจที่กว้างออกไปกว่าแค่การก้าวข้ามปัญหาของตัวเองได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อได้ค่ะ